พี่ใบเตยสวัสดีครับพี่ฟ้าหนูนั่งรอแข่งขันโครงการโมหกชั่วโมงแล้วแข่งโครงการอะไรเอ่ยสินเชาวเวียดนามมาบูไฮฟิลิปปินส์แล้วก็ฮัลโหลแคนเบอร์ีอาฮัลโหลี่วันพี่ฟ้าพี่ฟ้าเห็นหนูไหมพี่ฟ้า อยู่ประเทศลาดพร้าวโอเคไม่ว่าก,กันอิงฟ้าสดสวยของแม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะพี่เตยด้วยนะคะอยากเจออีกอะ love you love you too guy s พาเกียวมาเที่ยวหน่อยคะ่ะได้เดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นเดือนพี่ฟ้าจะไปรับเกียวมานะคะแต่ประเด็นคือ คอนโดพี่ฟ้าเนี่ยเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ไงอาจจะต้องยากหน่อยว่าจะยังไงดีแต่เดี๋ยวจะรับมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่ง love you อิงฟา love you too guys สวัสดีค่ะจากเมืองไทยสวัสดีจ้ารอผมสั้นไม่ได้ละไม่ได้ละ เดินเบรกหัวทิมละ่ะเราสึกเข้าร้านไปช่วยขายของเนียนๆว่าแบบเออเนี่ยนะคอลลาเจนอิงฟ้านีอ่ะกินแล้วช่วยบำรุงผิวอ่ะทุกคนดูนะว่าผิวดีขึ้นนะกินบ่อยๆีรจริง,รงห่วยขวางทัก <laughs> ทักตีหนึ่งตีสองได้ไหมเพราะว่าก่อนจะเสร็จงานดึกเหลือเกินอ่ะเมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะลืมละอ๋อคอลลาเจนยิงฟ้านเนี่ยคือช่วยบำรุง ผิวกระดงกระดูกข้อต่อต่างๆแล้วก็ช่วยบำรุงเล็บแล้วก็ผมด้วยนะคะดูหน้าลงหน้าเล็บนี่ดีนะแล้วก็ผมอะไรเงี้ยให้ผมเขาเรียกว่าบำรุงแนตะ่ช่วงแบบโคนหนังศีรษะเลยให้สุขภาพดีเราเพิ่งตัดผมมาแล้วพี่ฟ้ากินบ่อยไงผมมันก็ยาวเร็วเรา้รู้สึกว่าเราอยากจะไปตัดได้ไหมไม่ได้ อุกสา์ไปช่วยขายในไลฟ์้าว่าป๊ะป๊าเนี่ยกินคอลลาเจนอิงฟ้าแล้วผมมันยาวเร็วอีกแล้วเราากไปตัดไม่ได้ละเอาใหม่เดี๋ยวคิดแผนใหม่ชาใต้ใจสันรอพี่ฟ้าอยู่นะคะเจอเลยหัดใหญ่ได้เลยครับผมฝากเนื้อฝากตัวกับชาวหัดใหญ่ด้วยนะคะสงขลาใช่ไหม ทรงหลอกมากใช่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวให้หมดหมดงานก่อนเพราะว่าคิดว่าถ้าตัดทรงนั้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับงานหลายอย่างอยูอย่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวรอให้ให้หมดหมดงานก่อนหมายถึงว่าหมดงานที่ต้องใช้ผมก่อนเจอแน่ ตอนนี้น่าจะอย่างอีกสักประมาณปีปีก,กว่าอยากรู้ภาษาไทยง่ายๆพี่ฟ้ากรึบค่ะกรึบแปลว่าโสภา oh I want to come uh, I want to go Philippines so much <laughs> but now cannot because I have work every day I want to see my fan in Philippines <c oughs> วันนี้พี่ฟ้ามีงานที่จะต้องไปถ่ายของติ๊กต็อกนะคะแล้วก็ พี่แววถึงแล้วใช่ไหมงล,งลงไปพี่แววนะคะแล้วก็มีสองทุ่มมีไ <ป S 1> <live S 2> ลฟ์กับปนันชิตาเยวต้องไปละสองทุ่มมีไลฟ์กับปนันชิตานะคะฝากทุกคนติดตามด้วยวันนี้ได้ไลฟ์กับพี่แก้มบุ๋มนะฝากดูด้วยไปแล้วนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะบ่ายแล้วอย่าลืมหาอะไรกินแล้วก็อย่าลืมหาอะไรรองท้องไม่ได้เป็นห่วงแต่ว่าอยากเป็นแฟน